แนะนำว่าคนซื้อรถเนี่ย ซื้อแล้วก็อย่าขายเพิ่งอย่ารีบขาย นะครับผมเห็นราคา ใช้กัน สี่ห้า ปีเนี่ยหายกันเป็น สี่ห้า แสนบาทเพราะฉะนั้น ก็ถ้าแบตมันยังยังอยู่ในประกันอย่าไปขาย คือคือถ้าขายปุ๊บราคาตกปั๊บถ้าไม่ขายก็ราคาอยู่ตรงนั้น ก็ถามว่าเป็นประเด็นไหมเป็นประเด็นแน่นอนครับ นะแล้วแล้วแนวโน้มเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีแบตเตอรี่ซึ่งมันเสื่อมลง นะครับรถยนต์น้ำมันเนี่ยมันก็เสื่อมนะ เพียงแต่ว่าบางยี่ห้อเนี่ยเขาคงไว้คือพูดง่ายคือคนเนี่ยเชื่อมั่นก็เลยก็เลยซื้อด้วยราคาที่ดีนะคือจริงๆราคาตลาดมือสองเนี่ยคือคือคือจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นคือตลาดมือสองเนี่ยถ้าเราไปดูบางยี่ห้อก็ตกแบบน่ากลัว
อืม
นะครับตกแบบน่ากลัวเหมือนกันแต่แค่บางยี่ห้อเนี่ยที่มันตกไม่น่ากลัวเท่านั้นเอง แต่รถไฟฟ้าเนี่ยที่มันตกเนี่ยเนื่องจากประสิทธิภาพ ของมันด้วยด้วยความเสื่อมของแบตเตอรี่ไม่เหมือนกันนะรถยนต์น้ำมันเนี่ยอาจจะตกเพราะว่าหนึ่งมันมีประเด็นเรื่องของประสิทธิภาพกินน้ำมันอะไรก็ว่าไป กับสองคือยี่ห้อ แต่รถยนต์ไฟฟ้าที่มันตกเนี่ย ยี่ห้อเป็นส่วนหนึ่งนะครับอันที่สองคือประสิทธิภาพมันตกลงจากตัวแบตเตอรี่ แล้วความความที่ราคาแบตเตอรี่เนี่ยมันยังสูงอยู่ก็เลยจะทำให้ถ้าใครซื้อมา สองสาม ปีแล้วคิดจะขายเนี่ยตกแน่นอน นะถ้าไม่จำเป็นก็ยังไม่ต้องขาย ก็จนกว่าจะอายุแบตเตอรี่หมดประกันแล้วลองดูว่าราคาแบตเตอรี่เนี่ยมันจะมันจะทำแบบถ้ามันราคาแบตเตอรี่เนี่ยมันถูกลงมันไม่แพงมากเนี่ยแล้วเราเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยแล้วยังใช้ต่อได้ก็แนะนำให้ใช้ต่อ นะครับ นะแต่ถ้าคิดว่าซื้อรถมาแล้วใช้แค่ สองสาม ปีนะทำใจเลยนะครับ รับรองว่าตกหนักมากตกเลยอันนี้อันนี้คือก็เห็นกับตัวเห็นเห็นกับตัวเองมันยังว่าเห็นกับตัวนะเห็นกับตัวเองแหละเพราะรถผมก็ไม่ขาย ก็ก็ใช้ไปก่อนต้องทนใช้ถ้าขายไปก็คือหายไปมากกว่าครึ่งหนึ่ง ก็ยังไม่ขายเพราะว่ามองว่าแบตเตอรี่ยังไม่หมดประกันก็ใช้ต่อ
บริษัทที่ประมูลรถมือสองอ่ะ แย่หมดเลยนะ
อืม ครับ
เอ ยู ซี ที อะไรมันเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะไม่มีคนซื้อ หนึ่งคือ ราคามือสองมันตกเยอะตอนนี้ โอ้ยว่าแต่มือสองวันนี้มือหนึ่งยังตกเลย <laughs> ตอนนี้ หมายถึงรถรถน้ำมันนะ อันที่สองนะครับ มือสองตอนนี้ ไม่มีคนอยากได้ ไม่งั้นใครจะไปซื้อ ผมถามว่าปีหนึ่งเนี่ยเมืองไทยมีรถแปดแสนคันอ้าวแต่มันหายไปแสนหนึ่งแล้วอะ ถูกไหมผมพูดถูกไหม แล้วปิกอัพเนี่ยมัน กี่หมื่นอะจริงๆนะ ถ้าคุณตัดรถปิกอัพออกนะคุณเอก รถน้ำมันเนี่ยน้อยกว่ารถ EV นะ แต่เผอิญว่ารถปิกอัพอ่ะมันยังไม่เป็น EV ไง พอคนไปซื้อปิกอัพมันก็ต้องซื้อรถน้ำมัน
อืม
มันก็เลยรวมไปอยู่ใน Isuzu Toyota อะไรพวกนี้ไง เข้าใจผมพูดมาแต่ถ้าคุณตัด ปิกอัพออกไปนะแล้วคุณเหลือแต่รถเก๋งรถอะไรนะ ปีนี้จริงๆแล้วอะ Motor Expo อะคนซื้อรถ Passenger น้อยกว่านะรถน้ำมันเนี่ยน้อยกว่า EV นะ แต่พอถ้าคุณเห็นตัวเลขแบบรวมๆคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ยังเยอะกว่านิดนึงหรือพอๆกันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่ จริงๆมันมันเป็นการผิดเพี้ยนจากเรื่องของการที่มันมีเอ่อ ปิกอัพ ทีนี้ที่ผมให้ภาพนี้คือปีหน้าเนี่ยเชื่อผมเหอะ น้อยสุดอะที่คุณเดาได้เลยอะว่ารถ EV ที่จะขายได้เนี่ยต้องไม่ต่ำกว่าแสนห้าเชื่อผมไหม ปีนี้โตเท่าไหร่หรอโอ้โห โตปีที่แล้วมัน กี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมจำไม่ได้ <laughs> เยอะอะ
อืมอืม
ห้าร้อยมั้ง ถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะ แต่ปีที่ปีหน้าไม่ใช่ห้าร้อยนะอันนี้ไม่ไม่ถึงหรอกปีนี้สักแสนนะสมมติเก้าหมื่นแสนหนึ่งปีหน้าเนี่ยน้อยๆคุณก็ต้องเห็นแสนห้าใช่ไหมคุณดิ ถ้าแสนห้าจากแปดแสนกว่านี่คุณได้กี่เปอร์เซ็นต์ละยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เยอะไหมเยอะนะ แล้วผมถามว่าถ้าคุณทำธุรกิจปั๊มน้ำมันอ่ะคุณเหนื่อยไหม
อืม
เออแต่ถ้าคุณมองซัสโก้อ่ะเออปั๊มน้ำมันอาจจะลดลงไปบ้างแต่ไม่เป็นไรเรามีอันนี้มาช่วย เออเห็นไหมแล้วเขาก็มีธุรกิจตรงกลางก็คือขายน้ำมันเครื่องบินน้ำมันเครื่องบินนี่ยังไงก็ไม่มี EV ใช่ไหมถูกไหม เออยังไงมันก็ต้องเป็นน้ำมันน่ะ ถูกไหมเออเพราะฉะนั้น business model ของ Sasco เนี่ย มันจะ sustain ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าคุณลองไปดูอ่ะผมผมยกตัวอย่างอีกตัวนึงละ พี ที จี อย่างเงี้ย เอ้า คุณว่าในที่สุดอ่ะคนจะใช้น้ำมันน้อยลงไหม หรือมันจะโตช้าก็ได้คุณถูกไหมคนนี้
อืมอืม
เอ้า มัน ผมถามคุณอย่างนี้ดีกว่า คุณว่าคนซื้อรถ EV มันเป็น zero sum game ป่ะ กับรถน้ำมันป่ะ
ก็
ไม่ใช่แต่กึ่งกึ่ง
เกือบเกือบใช่ครับเพราะบางคนอาจจะอาจจะมีสอง
ถูกไหม นะมันเกือบจะเป็น zero sum game ใกล้ๆเห็นไหมเพราะฉะนั้นคนคุณคิดอย่างนี้คุณจะเข้าใจว่าเฮ้ยถ้ามันโผล่มาแสนหนึ่ง
คัน อ่า
เอาชั่วร้ายเลยนะ รถน้ำมันต้องหายไปแปดหมื่นนะอย่างน้อยอ่ะ อ่ะผมพูดอย่างนี้แฟร์ไหม
อืม
อันนี้เพราะว่ามันยังน้อยเพราะอะไรเพราะมันไม่มีปิกอัพ โอ้ยคุณลองปิกอัพมาดิ แล้วคุณวันนี้มันมาอยู่ในจุดที่ปัญหาใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ charger อะ แล้วชาร์จช้ามันมันเปลี่ยนไปหมดละ เปลี่ยนไปละ คุณอย่าไปยึดติดว่าเฮ้ยชาร์จนานนะไม่จริงครับแล้วจริงๆอ่ะเพื่อนผมอ่ะผมยกตัวอย่างเลยนะเพื่อนผมซื้อที่บ้านตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นรถ EV หมดทั้งสามคนเลยนะเออ เขาเพิ่งเปลี่ยนนะ แล้วคนละยี่ห้อด้วยนะตลกมาก <laughs> ก็มีฉางอันมีอะไรนะมี บี วาย ดี แล้วอะไรอีกอันหนึ่งอะอะไร อีออน หรืออะไรผมจำไม่ได้เออเขาไปซื้อแต่ประเด็นก็อย่างนี้เขาขับรถไปเชียงใหม่ทุกเดือนเลย
อื้อฮือ
อ่า เอออันนี้น่าคิดตรงนี้ แล้วคำถามคือเขาไม่มีปัญหาหรอ เขาไม่มีปัญหาเลยตรงนี้ คุณรู้ว่าเพราะอะไร เพราะว่าอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะ เขาจะมีแอปใช่ไหมคนนี้เขาจะกดดูได้เลยว่าอ่ะ
อืม
นี่ในทั้งนี้มันจะมีปั๊มตรงไหนมีตรงไหนให้เติมอะไรมันอาจจะไม่เป็นปั๊มก็ได้ถูกไหม อาจจะเป็นศูนย์ รถก็ได้ถูกป่ะคนนี้มันก็มีที่ชาร์จใช่ไหม เออ แล้วเขาก็ไปจอดกินข้าวจอดอะไรของเขาอย่างเงี้ยเพราะคุณขับรถคุณก็ต้องพักป่ะแล้วคุณขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่คุณจะไปทีเดียวถึงหรอ ไม่อ่ะสมมติสามสี่ร้อยโลคุณไม่หยุดทีนึงมันก็พอดีอ่ะ มันก็ชาร์จชาร์จครึ่งชั่วโมงแป๊บเดียวมันเต็มแล้วเอาคุณก็ไปต่อ
อืม
ไม่มีปัญหา แล้วแต่ที่เขาพูดกับผมเลยนะ โคตรประหยัดน้ำมันกว่านี้ เพราะมันไม่มีไม่ต้องจ่ายค่าน้ำมัน สมมติว่าคุณขับไปเชียงใหม่คุณว่าคุณต้องจ่ายค่าน้ำมันเท่าไหร่ เออ
ก็ต้องเป็น
ถ้าคุณ
สองพันได้ไหมฮะ
หายไป หายไปบานเลยอ่ะ
อืม
คือผมถึงกำลังจะเล่าให้ฟังหมายความว่า ความสะดวกสบายหรือ เชื่อผมไหมต่อไปอ่ะมีความเป็นไปได้สูงมากเลย ว่าไม่เซเว่น ก็ ซี เจ อะไรพวกนี้มันจะต้องมีที่ชาร์จแน่เลยคุณเชื่อผมไหม เพราะอะไรรู้มาอันนี้เราประกอบกับอีกส่วนหนึ่งนะปัจจุบันคุณสังเกตไหม convenience store concept อ่ะ ก็คือไอ้เซเว่นอ่ะ ยิ่งทำยิ่งใหญ่ แล้วทำใหม่เนี่ยเดี๋ยวนี้คืออะไรเป็น stand alone แล้วก็มีที่จอดรถ คุณสังเกตดูดิ เขาจะไม่ค่อยแบบ ทำแบบเป็นห้องแถวแล้วเดินไปน้อยแล้วเดี๋ยวนี้ ทราบไหมเพราะอะไร เพราะหนึ่งคนส่วนใหญ่มันเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ไงมันขับรถไปซื้อ ผมใช้คำว่า ไม่ใช่ walking convenience แล้วเดี๋ยวนี้ เป็น driving convenience เอายิ่งต่างจังหวัดนี่ยิ่งชัดนะ ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยหมายความว่า มันจะไปสอดคล้องกับการเติบโตของ EV ได้ไง อ่ะหรือไม่ถ้าคุณคิดว่าคุณขี่มอเตอร์ไซค์ e-bike นะโอ้โหนี่ยังไม่มาเนี่ยเดี๋ยวมาเนี่ยผมว่ามันจะเต็มบ้านเต็มเมืองหมดเลยก็ดีอย่างหนึ่งนะ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็จะลดลงไปหน่อย <laughs> อย่างน้อย
อืม
ก็โดยบทสรุปแล้วอะ business model บี วาย ดี business model ของฉางอันเนี่ยคล้ายๆกันคือคนเป็น dealer ก็จะเอาราคาขายคูณกับ net margin แล้วถามว่าได้กำไรไหมได้แต่คุณจะต้อง ใช้คำว่าอะไรดีขายเป็นเป็นเป็น ballpark แล้วกัน นะครับลงทุนก็ประมาณ สามล้านห้าล้านต่อที่นะต่อต่อโชว์รูมอะไรเงี้ยถ้าใหญ่หน่อยก็สิบเจ็ดล้านอะไรเงี้ย คุณต้องขายได้ประมาณวันละคัน เอออย่างเงี้ยละกันคือถ้าท่านอยากจะไปคำนวณอะอะไรเงี้ยแล้วก็เฉลี่ยก็ตีสักคันละล้าน แต่ถ้าสมมุติว่ามันถูกกว่านั้น หรือว่าเขาขายได้ ไม่ถึงสองวันคันสมมุติแล้วกันนะ อ่า หรือว่าเขาลงทุนถูกกว่าที่ผมพูด ท่านก็ไปอัดจัดหน่อยแล้วกันอะไรเงี้ย คือผมให้เป็นตัวเลขเป็นเซตออกมาเนี่ยแล้วท่านก็เอาไปปรับใช้ได้เลยไม่ต้องไปเสียเวลา ไม่มีไม่มีไม่มีสูตรอะไรยากหรอกครับมันเป็นอันนี้ผมพิสูจน์มาแล้วแล้วผมคุยมาหมดละแล้วผมก็ เอามาย่อย ให้ง่าย แล้วให้ท่านเนี่ยไปควรมันเดี๋ยวต่อไปเนี่ยมันก็จะมียี่ห้อยี่ห้ออื่นอีกถูกไหมคุณนี้เดี๋ยวเชื่อสิเดี๋ยวมันก็จะมีอีกอ่ะ คุณคิดว่ามันจะจบแค่นี้หรอไม่ ตอนนี้มันกลายเป็นยุคสมัยก่อนที่อะไรนะเอ่อคนที่คนที่ร่ำรวยมาจากการเป็น dealer รถน้ำมันสมัยก่อนอ่ะ คุณนิชนะปะ
อืม ครับ
ยุคอะไรยี่สิบสี่สิบปีก่อนนะใช่ไหม ตอนเนี้ยมันอาจจะไม่รวยขนาดนั้นหรอกนะเพราะมันไม่ได้กำไรเยอะนะ <laughs> แต่ว่าใครมาก่อนเนี่ยมีสิทธินะ แล้วคุณเชื่อผมเหรอว่าจีนเนี่ย คุณนิกรู้ป่าวว่าตอนนี้จีนน่ะ คิดเป็น EV กี่เปอร์เซ็นต์ของโลก หมายถึงว่า ทั้งโลกตอนนี้ ครึ่งปีแรก ขายรถ EV ไปแล้วหกล้านกว่าคัน
อืม
อันนี้คือทั้งโลกแล้วนะนี่ไม่ใช่ประเทศไทยนะ ประเทศไทยเราขายไปเก้าเดือนเนี่ยประมาณ เจ็ดหมื่น แล้วกันตีกลมๆแล้วกัน เพราะฉะนั้นประเทศไทยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์คนนี้ ประมาณ
โอ้โห
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
สูง เออครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะประมาณนะเนาะอ่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วกันตีเร็วๆไอ้เจ็ดล้านกว่าคันครึ่งปีอ่ะปีนี้เขาคาดกันว่านะรถ
อ่ากลมๆครับ
EV อ่ะทั้งทั้งโลกนะที่จะขายได้อ่ะ น่าจะประมาณสิบสี่ล้านคัน สิบสี่ล้านคันคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของการขายรถทั้งโลกรู้ป่ะ คือคือบางทีท่านนะบางหลายท่านอาจจะบอกโอ้มันยังน้อย เมื่อกี้ผมให้ตัวเลขของเมืองไทยแล้วใช่ไหม คราวนี้ผมจะให้ตัวเลขของโลกให้ครับ
ครับ
ปัจจุบันเนี้ยถ้าไปสิบสี่ล้านนะคุณเอก มันคือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของโลกนะ
อืม
ใช่ไหม เยอะ แปลว่าทั้งโลกอ่ะเราขายเท่าไหร่ ก็คุณก็เอาสิบสี่ล้านหารจุดหารจุดหนึ่งแปดใช่ไหมก็ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคุณเอก ก็คร่าวๆอ่ะก็คือประมาณ หกเจ็ดสิบ ล้านคันอ่ะทั้งโลกอ่ะเราขายกันนะ ตอนนี้เป็น EV ประมาณสิบกว่าล้านนะปีนี้ปีนี้นะ แต่ว่าประมาณเกินครึ่งหนึ่งไปอยู่ที่จีนนะผมบอกก่อนนะ แล้วก็ประมาณหนึ่งในสี่ไปอยู่ที่ยุโรป แล้วก็แค่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ อยู่ที่อเมริกา อ่าพอเห็นภาพไหม ตอนนี้ EV มีประมาณเนี้ยแล้วก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ไทย นี่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หมายถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของโลกนะครับ เยอะไหมก็เยอะนะ ก็เยอะนะประเทศไทยเราขาย แปดแสน คันต่อปี นะทั้งโลกเขาขายกันประมาณเจ็ดสิบล้านเราเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าเพราะฉะนั้นถ้าคุณถามผมว่าการเติบโตของ EV โลก กับการเติบโตของ EV ไทย ไอ้จำนวนนะ มันพอๆกันถูกไหม ตามผมทันไหมเออมันพอใกล้เคียงกันนะ
ครับ
ใกล้เคียงกันนะเพราะฉะนั้นเราถือว่าเมืองไทยเนี่ยล้าหลังแพ้เขาหมดเลยยกเว้น EV เนี่ย <laughs> ถือว่า